เมื่อคุณเลือกที่จะถอยและนิ่งเงียบในความสัมพันธ์นี้ คุณไม่ต้องการที่จะคุยกับเขาอีกต่อไป คุณเริ่มที่จะเฟดตัวเองออกมา และอยากอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่ง ในช่วงนี้เขาจะกระวนกระวายใจออกตามหาคุณบ้างหรือเปล่า วันนี้เราให้ไพ่ Heaven and Earth นะคะ มาเปิดไพ่ทำนายกันนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณเลือกที่จะไม่ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ และคุณต้องการที่จะถอยออกมาค่ะสำหรับใครนะคะที่อยู่ในสถานการณ์นี้พอดีแล้วมาเจอคลิปนี้ นี่อาจจะเป็นดวงชะตาของคุณก็ได้ อาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงเลยนะคะ เพราะนี่เป็นการทำคลิปแรนดอมแบบสุ่ม ดังนั้นใครก็ตามที่อยากจะเช็คดวงของตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องราวของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แนะนำให้จองคิวส่วนตัวเข้ามานะคะ และนี่จะเป็น energy สำหรับคนที่เลือกที่จะถอยออกมา ในความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามันอึดอัดและไปต่อไม่ได้ คุณกำลังจะเจอกับอะไร เขาคนนั้นจะทำยังไงกับคุณต่อไป มาดูกันค่ะนะสามดาบนะคะ Three of Swords นะคะ The Strength ค่ะ ความเข้มแข็งจงมานะคะ Ace of Cups นะคะ รักใหม่ๆก็จะมีเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ The Hermit นะคะ King of Swords ค่ะ King of Wands Knight of Swords นะคะสิบดาบ เก้าเหรียญ และรวมไปถึงนะคะ สุดท้ายก็คือ สิบ เหรียญนั่นเองนะคะ แม่หมอคิดว่าคุณนะคะ ที่เปิดมาเจอคลิปนี้เนี่ย คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดเกี่ยวกับรักสามเศร้าเราสามคน เขาไม่เลือกใครสักที เราก็ไม่เลือกอีนั่นก็ไม่เลือกนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะทนกับความเจ็บปวดนี้อีกต่อไป หรือคุณรู้สึกว่าคนรักคนคุยของคุณทำอะไร ไม่ได้คิดถึงจิตใจของคุณเลยนะคะ หลายๆสิ่งที่เขาทำนั้น มันช่างสร้างความเจ็บปวดสร้างรอยน้ำตาให้กับคุณเหลือเกิน คุณจึงเลือกที่จะลุกขึ้นมาเข้มแข็งนะคะ เห็นไหมคะว่าคุณก็คือเหมือนตัวแทนของผู้หญิงคนนี้นะ ที่พร้อมที่จะลุกขึ้นมานะคะ อยู่เคียงข้างกับสิงโต แสดงว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งและคุณอาจจะอึดอัดหรือตัดสินใจเรื่องนี้มานานแล้วนะคะ มันทำให้คุณมีความกล้าและคุณรู้สึกว่าคุณเข้มแข็งอะค่ะ เพียงพอที่จะลุกออกมาจากสถานการณ์ที่ทำให้คุณเจ็บปวดอึดอัดใจนี้เหลือเกินนะคะ คุณเชื่อว่าตัวตนของคุณเนี่ยจะมีโอกาสได้เจอรักใหม่นะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามา หรือนะคะในช่วงเวลาที่คุณจะตัดใจเนี้ยแม่หมอมองว่าคุณน่ะมีความเป็นไปได้สูงมาก ที่จะได้เจอรักใหม่เร็วๆนี้เลย หรือรักใหม่เนี่ยมารอตั้งแต่ช่วงเวลาที่คุณจะตัดใจแล้วนะคะ พูดง่ายๆเลยนะคะ จะมีใครบางคนเข้ามาดามใจคุณค่ะ แม้ว่าจะมีคนเข้ามาดามใจคุณ แต่คุณเองก็ต้องการ สเปซ ค่ะ ต้องการพื้นที่ในการทบทวนกับตัวเอง หรือพูดคุยกับตัวเองว่าคุณน่ะควรจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ คุณต้องการเคลียร์ใจ คุณต้องการล้างใจ คุณต้องการล้างพลังงานอะไรบางอย่าง ที่คุณรู้สึกสับสน ว้าวุ่นออกไปกับด้วยการอยู่กับตัวเองนั่นเองนะคะ รวมไปถึงตัวของคุณเนี่ยเป็นไปได้ว่าอาจจะไปปรึกษาหมอดู คนที่มีความสามารถทางจิตวิญญาณมาให้คำปรึกษา หรือคนที่เขามีประสบการณ์เกี่ยวกับด้านความรักนะคะ มาให้คำแนะนำคุณว่าควรจะทำอย่างไรต่อไป แต่ถามว่าคุณจะได้รับคำตอบที่ดีหรือไม่แม่หมอว่าเขาคนนั้นที่คุณไปปรึกษาจะให้คำตอบที่ดีที่ทำให้คุณมองเห็นแสงสว่างนะคะมองเห็นอนาคตของตัวเองในวันข้างหน้านะคะคุณเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะพยายามตัดใจออกมานะเพราะคุณรู้สึกว่ามันเจ็บปวดเกินกว่าที่จะย้อนกลับไปอีกตอนนี้สิ่งเดียวที่คุณต้องการคือความเข้มแข็งค่ะและถามว่าคุณสามารถทำได้ไหมแม่หมอเชื่อหมดใจว่าคุณจะสามารถเข้มแข็งด้วยตัวเองได้อย่างแน่นอนนะคะคุณจะลุกขึ้นมานะคะเพื่อที่จะมาสร้างกำลังใจใหม่ๆให้กับตัวเองสร้างอนาคตของตัวเองคุณกำลังจะเจอกันเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงคุณไปนะคะในช่วงนี้แม่หมอว่าคุณน่าจะหัวร้อนง่ายนะคะเพราะว่าคุณอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการที่เหมือนกับเสียใจอยู่ด้วยนะแล้วก็ตอนนี้นะคะใครก็ตามที่เหมือนกับถ้าเข้ามาแล้วพูดจาไม่ดีกับคุณนี่คุณพร้อมสวบมากเลยนะคะระวังเรื่องของอารมณ์ความเจ้าอารมณ์ของคุณด้วยในช่วงนี้คุณหงุดหงิดนะคะหรือถ้าคนคนนั้นน่ะคนที่คุณเดินออกมาพยายามกลับมาคุยเหมือนคุณจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้มากนักนะคะเหมือนคุณต้องการการปะทะเลยทีเดียวนะคะดังนั้นนะแนะนำหลีกเลี่ยงไปเลยดีกว่านะคะระวังการมีปากเสียงการทะเลาะนะคะและตัวของคุณเองเนี่ยจริงๆแล้วแม่หมอมองว่าคุณเริ่มพร้อมที่จะไปต่อแล้วคุณเริ่มคิดได้คุณเริ่มที่จะเข้มแข็งค่ะคุณจะลุกนะคะขึ้นมาเดินออกจากความสัมพันธ์นี้แม้ว่ามันจะเจ็บปวดเหลือเกินกลางคืนเนี่ยคุณนอนร้องไห้นะคะคุณเสียใจนะคุณรู้สึกผิดหวังกับความสัมพันธ์นี้จริงๆเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทุ่มเทมากเลยนะคะคุณเทใจให้เขาหมดหน้าตักเลยแต่สิ่งที่คุณได้กลับมาคืออะไรคะดาบค่ะดาบที่ปักไปที่หัวใจของคุณดาบที่ปักไปที่ร่างกายของคุณสร้างความเจ็บปวดเหลือเกินแต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่สามารถหยุดนะคะให้ตัวของคุณเนี่ยนะคะลุกขึ้นมาเข้มแข็งและไปต่อข้างหน้าได้เลยตอนนี้คุณไม่ต้องการอะไรนอกจากความเข้มแข็งและการอยากมีชีวิตที่มั่นคงคุณเริ่มกลับมารักตัวเองแล้วนะคะคุณจะสามารถอยู่คนเดียวได้การอยู่คนเดียวของคุณทำให้คุณรวยและมีเงินด้วยค่ะสุดท้ายนะคะสิบเหรียญครอบครัวจะเป็นแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างคนรอบข้างของคุณจะมีส่วนมีอิทธิพลที่ช่วยทำให้คุณรู้สึกสดชื่นมากยิ่งขึ้นหรือนะคนที่คุณรู้จักสนิทสนมเพื่อนฝูงจะอยู่เคียงข้างคอยที่จะส่งกำลังใจคอยที่จะเป็นที่ปรึกษาคุณจะไม่โดดเดี่ยวในการที่เลือกที่จะ move on นี้นะคะแน่นอนนะมาดูกันซิว่าเขาคนนั้นเนี่ย เมื่อเห็นว่าคุณจริงจังและในการที่จะลุกขึ้นมาเนี่ยเขาจะทำอย่างไรกับคุณต่อไป ขอสี่ใบนะคะมาดู energy ของเขากันนะอันนี้ตัวของคุณเนี่ยพร้อมที่จะเดินออกมาแน่แท้แล้วนะคะ แม่หมอว่าเขาเศร้าเสียใจนะคะเขาเองก็จะเศร้าและเสียใจแต่เหมือนกับเขาอ่ะก็ต้องไปอยู่กับคนที่เขาเลือกนะคะนะดังนั้นใครก็ตามที่มาดูคลิปนี้เป็นไปได้ว่าคนคนนั้นของคุณน่ะน่าจะมีคนของตัวเองอยู่แล้วนะคะหรือเขามีการที่มีความคิดที่จะเลือกอีกฝ่ายหนึ่งอยู่แล้วด้วยนะคะเขาก็จะไป in love ของเขานะคะเขาจะรู้สึกไป ให้ความใส่ใจกับอีกคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่คุณมากกว่าและมองไปที่อนาคตนะคะหรือเขากับคนคนนั้นนะอาจจะมีการพูดคุยตกลงเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตกันไปแล้วนะคะเขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณเท่าที่ควรนะคะว่าคุณจะเสียใจไหมเขาจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองค่ะเขาจะรู้สึกคิดถึงคุณเมื่อคุณหายไปจริงๆและมีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้จะสิ้นสุดลงนะคะและรวมไปถึงนะคะคุณเองจะมีโอกาสได้เจอรักใหม่ๆค่ะแม่หมอเชื่อเหลือเกินว่าไม่มีรักไหนดีไปกว่ารักใหม่และรักใหม่จะเยียวยาทุกสิ่งให้กับคุณนะคะและนี่คือ energy ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะเป็นไปได้สูงที่ถ้าคุณตัดใจออกมาแล้วคุณจะได้เจอรักใหม่ๆและเขาคนนั้นก็จะไม่ได้พยายามอะไรมากมายเพื่อที่จะเรียกร้องให้คุณกลับมาเขาจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองเพราะเขาเป็นคนแบบนั้นนั่นเองนะคะสำหรับใครก็ตามที่รู้สึกว่าเรื่องนี้มันตรงกับคุณจังเลยนะคะมันเป็น energy ของคุณเป็นเรื่องราวที่กำลังจะมาถึงคุณหรือคุณกำลังเผชิญหน้านี้อยู่และคุณกำลังจะต้องการความเข้มแข็งในการก้าวเดินต่อไปพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับ energy ดีๆแบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับท่านที่นะคะอยากจะเช็คดวงว่าถ้าคุณออกมาจากความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณหยุดไม่ไปต่อแล้วคุณกำลังจะเจอกับอะไรคุณจะสามารถตัดใจได้จริงๆไหมคุณจะมีคนอื่นเข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณหรือเปล่าสามารถที่จะจองคิวมาได้เลยนะคะมีทั้งแบบพิมพ์หกคำถามหนึ่งเก้าเก้าได้รับคำตอบเลยในวันนั้นไม่เกิน สองถึงสาม ชั่วโมงและแบบโทร สี่เก้าเก้า สามสิบ นาทีค่ะถามกี่คำถามก็ได้ไม่จำกัดในเวลาครึ่งชั่วโมงส่งรูปคนรักคนคุยของคุณมาเช็คด้วยก็ได้นะคะหรือคุณอยากจะมาเช็คดวงว่าหลังจากที่คุณเทคนนี้ไปแล้วคุณจะมีโอกาสที่จะได้เจอรักใหม่ๆหรือเปล่าก็สามารถมาเช็คดวงได้ด้วยเช่นเดียวกันและแม่หมอขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านจงเข้มแข็งและมีความรักที่ดีเป็นของตัวเองค่ะ